Audio Jungle.
ดีพร้อมผนึกกำลังสุขสยาม เปิดพื้นที่ใจกลางกรุงธนบุรี จัดงานดีพร้อม X สุขสยาม อวดโฉมยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนสู่ตลาดจริง กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อม ร่วมกับเมืองสุขสยาม ณ ไอคอนสยามชั้น G เปิดพื้นที่มาร์เก็ตเพลสใจกลางกรุงธนบุรี แมกเนตระดับประเทศ จัดงานดีพร้อม X สุขสยาม เสริมพลังผู้ประกอบการไทย นำอัตลักษณ์ไทยเข้าถึงใจทุกคน พร้อมโชว์ศักยภาพการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนและสร้างแบรนด์กว่า ห้าสิบ ต้นแบบ เพื่อทดสอบตลาดและเชื่อมโยงเข้าสู่ตลาดจริงได้ ภายใต้โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วย Data Analytics and Plug-in Media ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ที่เมืองสุขสยาม ณ ไอคอนสยามชั้น G ค่ะ
สวัสดีท่านจุฑาการนะคะ เตชะวันเวคิน ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานพาณิชย์ โครงการสุขสยามนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกทุกท่าน ท่านเชฟและกรรมการทุกท่าน ผู้เข้าร่วมมีเกียรติในวันนี้ทุกท่านด้วยนะคะ ก็เอ่อเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะว่าในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยดิจิทัล เอ ไอ ต่างๆเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับเรามากแค่ไหนนะคะ เอ่อตอนนี้เนี่ยเราต้องมองดูว่าเด็กทุกคนเดี๋ยวนี้เนี่ยใครไม่เล่นมือถือไม่รู้จักดิจิทัลก็คงจะไม่ใช่นะคะ ตัวผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนเองเนี่ยก็จะต้องปรับตัวเรียนรู้แล้วก็ต้องใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้นะคะ อันนี้จึงเป็นที่มาของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือที่เรียกว่าดีพร้อม ซึ่งเราเนี่ยเป็นหน่วยงานที่จะต้องช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือผู้ประกอบการขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยได้ให้ก้าวเติบโตและสามารถแข่งขันได้ เราจึงมองเห็นถึงจุดสำคัญแล้วก็การบูรณาการในวันนี้ ซึ่งอย่างที่ผอ.พี่นกกล่าวไปแล้วนะคะ เราได้จับโครงการนี้ขึ้นเพื่อให้ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนเองเนี่ยได้เรียนรู้ถึงเครื่องมือต่างๆ ทางดิจิทัล เพื่อทางผู้ประกอบการเองเนี่ยได้นำมาใช้ประโยชน์พัฒนา แล้วก็ส่งเสริมทางธุรกิจของเขานะคะ จุดหนึ่งที่ที่เรามองว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การเรียนรู้หรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ แต่สิ่งในวันนี้เนี่ยมันคือเป็นช่องทางที่จะได้ให้ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยได้พิสูจน์ทดสอบตลาดนะคะ ซึ่งเอก็อยากจะขอบคุณพันธมิตรของเรา ก็คือ ทางสุขสยามนะคะ ซึ่งก็เป็นพันธมิตรที่ดีกับเรามาตลอด เป็นช่องทางเป็นการตลาดที่ให้ทางผู้ประกอบการเราเองเนี่ยได้มาเรียนรู้นะคะ การที่จะขายได้หรือไม่ขายได้ในวันนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ แต่ว่าที่นี่เนี่ยมีสิ่งที่มีประโยชน์มากและอยากจะบอกผู้ประกอบการก็คือการทดสอบตลาดนะคะ มีผู้คนหลากหลายทั้งคนไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยได้มาเดินชมสมมุติว่าเราขายไม่ได้ เราให้เขาชิม เราก็จะทราบถึง ทัศนคติหรือมุมมองที่เขาเกิดขึ้นกับเรานะคะ สมมุติว่าเรายังขายได้ไม่ดีเท่ากับเพื่อน เรามองดูเพื่อน แล้วเราก็ลองดูว่าเอ๊ะเพื่อนเขามีอะไรนอกที่มันแตกต่างหรือเป็นพันธมิตรกับเพื่อน เพราะฉะนั้นในการในงานวันนี้นะคะ เอก็ไม่อยากจะมองว่าเป็นเพียงแค่ช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้า แต่มันคืออยากจะให้มองว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนถ่ายวิสาหกิจชุมชน ให้ก้าวไปสู่ยุคใหม่นะคะ เรียนรู้ในเชิงดิจิทัลทดสอบตลาดเรียนรู้และเป็นพันธมิตร อันนี้คือจุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จขอบพระคุณนะคะ ก็ณโอกาสนี้นะคะก็เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วเอจะขออนุญาตที่จะเปิดงานนะคะ เอดีพร้อม X สุขสยามนะคะ กิจกรรมเสริมพลังผู้ประกอบการไทยนำอัตลักษณ์ไทยเข้าถึงใจทุกคน Data Analytics และ Plug-in Media นะบัดนี้ขอบพระคุณค่ะ